ทั้งทีมดีกว่าทั้งทีมมาทั้งทีมสีเขียวมาทั้งทีม
เอาใหม่ใหม่อันนี้คนเดียวแล้วค่ะสีเขียวลุกลุกค่ะลุก
สีเขียวลุกขึ้น
ลุกลุก หันหน้าหาเพื่อนหันหน้าหาเพื่อน อย่าเพิ่งรีบกันอย่าเพิ่งรีบกันอย่าเพิ่งรีบกันลงก่อนลงก่อนอันนี้ให้นางเอกเขาเป็นสีเขียวก่อนลูก เดี๋ยวฉันเหมือนไพ่อีสตาร์สุดเลยเนี่ย หนึ่งสองบอกชื่อทีมนะคะแล้วก็จะพร้อมทำท่านะ ใครเป็นเพราะว่าอันนี้จะเล่นทุกฐานฉะนั้นเราจะต้องมี leader ทีนี้ leader จะต้องเป็นคนพูดชื่อทีมนะคะพร้อมนำเพื่อน สามรอบ อีกทีนึงเพื่อนยังไม่เห็น
แค่นี้นะแค่นี้นะ
หนึ่งสองสามอีกทีนึงค่ะหนึ่งสองสาม
ปรบมือ
สีแดง leader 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 ใครจะเป็น leader
สีแดงขึ้นด้านหน้าเลยสีแดงมาด้านหน้า
สีแดงมาทางหน้าลูกทางหน้า
สีแดงมาด้านหน้าเลย
ชื่อทีมก่อนชื่อทีมหันไปทางนู้นหันไปทางเพื่อนครับวันนี้ลูกวันนี้หันหน้าไปทางเพื่อน ชื่อทีมชื่อ
Red Strong.
Again please ชื่อทีมหนึ่งสองสาม
Red Strong.
โอเคโอเค และนี่ทำท่าประกอบนะพูดชื่อทีมแล้วก็ทำท่าประกอบหนึ่งสองสามหันไปทางเพื่อนหนึ่งสองสาม ทำคนเดียวก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเป็น leader นำเพื่อน หนึ่งสองสาม เมื่อทำคนเดียวแล้วมันก็ต้องทำทั้งทีม ลุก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  หันไปทางนู้นหันไปทางเพื่อนนะคะหัน ไม่ได้ถอยทางนี้ถอยไปทางนี้นิดนึงมองเพื่อน
พี่เลี้ยงด้วยสิพี่เลี้ยง
สองฝั่งสองฝั่งหันสองฝั่งหันสองฝั่งใช่ไหม
พี่เลี้ยงด้วยพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง หัน น้องใครน้องปอนน้องปอน น้องปอนน้องปอนนำนะน้องปอนเป็น leader หนึ่งสองสาม
ไม่ strong เลยอ่ะเอาไหม
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
พี่เลี้ยงบอกยังไม่เด้งเลยพี่เลี้ยงบอกยังไม่เด้งเอาไปเอาไป
ถ้าบอกว่ายังไม่เด้งเนี่ยสงสัยจะต้องให้สตาร์ทำให้ดู stop เอา stop เอาใหม่เอาใหม่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเอาให้เด้งเอาให้เด้งเอาให้เด้งหันไปหนึ่งสองสาม เอาใหม่ลูกเอาใหม่ เออไปหนึ่งสองสาม เฮ้ย
มาเร็วสีน้ำเงิน
ทีมสามใคร leader ใคร leader ลูก leader ขอชื่อทีมก่อนขอชื่อทีมชื่อทีมชื่ออะไรคะ
มาช้า
เอาใหม่เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะตรงนี้ก่อนละกัน สนใจ หนึ่งสอง โอเค
สีน้ำเงินสีน้ำเงินก่อนสีน้ำเงินชื่อว่า
สีน้ำเงินชื่อทีมชื่ออะไรคะ ดอกไม้บานค่ะ ชื่อทีมอีกทีหนึ่งอีกที
ไอการที่กูมาถึง8 โมงเช้านี่ไม่มีใครสนใจ
ลุงดูหน้าสตาฟด้วย พร้อมพร้อม โอเคฟังชื่อทีมเพื่อนนะหนึ่งสองสาม ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน
ดอกไม้บานขอท่า
ท่าประกอบ
เฮ้ยท้าประกอบมันทำทั้งกลุ่มที่ทำอะไรคนเดียว
ยังคนเดียวก่อนคนเดียวก่อน ท่าประกอบหนึ่งสองสาม
น่ารัก
ทำทั้งกลุ่มค่ะลูก
หายแล้ว
หันหน้าไปทางนู้นค่ะ
แล้วเนี่ย
leader นำนะลูกหนึ่งสองสาม
โอ้ อีกรอบนึงเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ
เบาไปเบาไปเบาไป ขอบคุณค่ะ ไม่อีกสองคนอีกสองคน
สีแดงยังไม่ได้สตองเลยอะ เดี๋ยวขอทีมก่อนนะ
คนมาช้าด้วยคนมาช้ายังยืนอยู่อีก
ไหนเมื่อกี้ใครมาช้าอีกสองคน
คนมาช้ามา
คนนู้นมาช้าคนนู้นมาช้าใช่ไหมออกไปเลย
เสื้อ
ออกไปเลย
มา
ไม่ใช่แน่
เราเล่นค่ะลูกเมื่อกี้ใครที่มาช้าสองคนคะลุกเลยลูกลุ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 ก
NYC ด้วยจ้ะ NYC
บอกแล้วอย่าเยี่ยวอย่าเยี่ยวก็ไม่เชื่อ เยี่ยวก็ห้ามพลาดนะเห็นไหมเนี่ย
ไก่ย่างนะไก่ย่างนะ
พี่หมอสีอะไร
ไก่ย่างเหรอครับ